I give in to the lesser side. My body aches to be satisfied.
เฮ้ย
My weakness comes and goes. My weakness comes and goes.
เฮ้ย เข้าหัว
I'm reaching out for the easy high.
โอเค ตีนี้หมดครับ
Please fortify this strength of mine.
เฮ้ย
My weakness comes and goes. My weakness comes.
สวัสดีสวัสดีพี่อุตส่าห์ด้วยนะครับไม่ได้ดูนานเลยคิมไม่ได้ stream นาน <laughs> ก็เลยไม่ได้ดูจริงไหม โอเคไม่มีคนลงนะ หรือว่ามี ไม่มีครับ เครื่องบินก็ผ่านอยู่แต่ไม่มีคนลง ปกติคนจะลงตรงนี้แบบเยอะมากเลย สวยงามได้อีกคิว เดี๋ยวนี้ชอบเอาปุ่ม เอฟ พี พี ไว้ใกล้ๆมือ ใกล้ๆนิ้วชี้ เวลาเข้าบวกระยะประชิดกดได้เปรียบมาก คิมเป็นคนที่ เล่นระยะประชิดไม่ค่อยเก่ง เก่งแต่ระยะกลางแล้วก็ระยะไกล เป็นคนที่คุมปืนดีในระดับหนึ่ง ใช่ เป็นคนที่คุมปืนนิ่ง แต่ว่าระยะใกล้นี่แบบห่วยมาก จะสังเกตได้ว่าชอบแห้งระยะใกล้โคตรๆเลย ก็เลยแบบ เปลี่ยนข้อเสียตัวเองที่แบบว่าระยะประชิดไม่ค่อยเก่ง ต้องกดเป็น เอฟ พี พี ก็ทำให้เล่นดีขึ้นมาอีกนิดนึง ใครที่เล่นระยะประชิดไม่ค่อยเก่งก็ลองปรับเป็น เอฟ พี พี ดูนะ อาจจะช่วยได้ ไม่มากก็น้อย เนี่ยเขาบอกปุ๊บเห็นปะตัวละครมันไม่บังไง มันเห็นศัตรูได้เต็มๆ เวลาขึ้นบ้านอะไรอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่แบบ ส่วนใหญ่ เล่น เอ พี พี เอ้ย ที พี พี อ่ะ มันจะบังใช่ไหมตัวมันจะบัง เนี่ยเห็นปะเวลาวิ่งเงี้ยมันก็บัง กด เอ พี ปุ๊บ หมดปัญหาเลย หมดปัญหา ในการเล่นระยะประชิด อีกอย่างคือมันทำให้ดูเท่ได้แหละ ไม่รู้ว่าไปแอบลงกันตรงไหน เฮ้ย ซ้ายมือ โอ้โห เต็มเลย อุ้ยเปลี่ยนแม็กไม่เปลี่ยนแม็กให้ พลาดแล้วทุกคน โอ้โหโคตรพลาดกดเปลี่ยนแม็กไปเปลี่ยนให้ก็ยิงน็อกได้สักหนึ่งคน เมื่อกี้น่าจะยิงน็อกได้สักหนึ่งคนนะน่ะ โอ้โหโคตรพลาดกดเปลี่ยนแม็กไม่ติด ข้างหน้ามีคนมาเนี่ยนะอยู่หลังกำแพง ยางระเบิดแหละ ถ้าโดนจะดีมากโอเค เหลืออีกสองคน หลังก้อนหินหนึ่ง โอ้โหสูงขนาดนี้ยังไม่โผล่ให้ยิง หรือว่าต้องให้วิ่งโล่งๆ โอเคอ้อมไปข้างหลังแล้วนะ ปั๊มยาได้เขายังไม่ได้ปั๊มยา โอเคเขาปั๊มแล้ว เฮ้ยเข้าหัว โอเคตีนี้หมดครับ ยังเล่นเก๊กๆกังๆอยู่นะ
แวะเข้าสู่ช่วงโฆษณา โอ อาร์ มีร้านเติมเกมที่ราคาถูกและประหยัดที่สุดมาแนะนำ นั่นก็คือร้าน Junebiko Shop เติม พับจีโมบาย แบบใช้ ไอ ดี Pass ราคาถูกและปลอดภัย รับประกันทุก ไอ ดี เป็นร้านเติมเกมมือถือโดยเฉพาะ เปิดมาแล้วกว่า สอง ปี เครดิตแน่นปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทางร้านใช้อะไรเติมถึงถูกกว่าร้านอื่น ก็คือใช้บัตร Google Pay Gift Card ยู เอส เอ เติมถูกต้องผ่านระบบ รับประกัน ไอ ดี ไม่โดนแบน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สนใจเติม ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะคะ
คิมไปเห็นน่ะต่างชาติเขาเล่นเจ็ดนิ้วแปดนิ้วอย่างเงี้ยแบบก็เลยอยากอยากลองเล่นตามแต่ว่าเขาไม่ใช้ไจโรมาตั้งแต่แรกแล้วอะมันก็เลยเล่นได้ พอเราเปิดไจโรมาแล้วเราไปกลับไปเล่นแบบไม่เปิดไจโรมันก็แบบ มันก็ยากอะดิใช่ไหม เหมือนต้องฝึก ฝึกใหม่ทั้งหมดอะ โอเคเดี๋ยวเราไปโอ้โหรถยิงระเบิดเลยเหรอ กำสามร้อย ห้าสิบเมตร เฮ้ยมีมอไซค์อยู่ เหินฟ้า อืม ลงมายิงบอทพอดีเลย ไอ้บ้าเอ้ย บนเขาตึมอ่ะ แต่ว่าอยู่ในวงน่าจะเล่นได้ โอเค เราต้องกลับ เข้าจุดที่เราเล่นได้ ปีน อุ้ย ปีนไม่ได้ดิ เสียเปรียบ อุ้ย เดินยาก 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 อยู่ซ้ายมือ เอา โดนลัดคิว โดนลัดคิวเฉย ไปไม่ได้อะทุกคน คนตึมเลย ตีหนึ่งเลยมั้งข้างหน้า แต่ว่าถ้าจะเสี่ยงไปก็น่าจะแห้ง แต่ว่าน่าจะยิงเขาน็อกได้สักคนนึง เอาไง เราไม่ควรไปเดี๋ยว หลังเนินเต็มเลยนะ ถ้าจะไปเราต้องอ้อมไกลๆ จริงๆมีรถจะปลอดภัยกว่านะ ไป เกาะสามหมวกสาม เราต้องไว้ ไม่ละ ไม่ไปละ <laughs> โอ้ my god ไปไม่ได้อยู่ดีเยอะ น่าจะหลังก้อนหินนี้แหละ อ้อมไกลๆครับ ไปให้ไกลกว่านี้ ไม่ก็หามุมเล่นแล้วรอให้เขาพลาดอีก นี่แหละ เฮ้ย ลั่น มุมนี้ได้ปะ ยังไม่ได้ ไกลกว่านี้อีก <laughs> อ้อมอย่างไกล กลับไปตี้ที่ดักตี้เดียวเอง ถ้าไม่ลดนะ พุ่งไปแล้ว โอเค รีบข้ามครับ ไกลละ มีต้นไม้หลบอยู่ นี่เขาอยู่นู่น เอาละเว้ย เฮ้ย หนีตี้นั้นมาเจอตี้นี้ อยากจะบอกว่าหนีเสือปลาจระเข้ เฮ้ย อ๋อ หลังคา อยู่ขวามือนะ อ๋อ อยู่บนเขา ตรงนี้ก็มี โดดไปแล้ว โอเคเขาเจ็บมาก แต่ว่าเมื่อกี้มันมีตัวใกล้นะ อ๋อโอเคข้างหลังสองคน อ๋อเขายิงตรงสโมกขวามืออยู่นะ เนี่ยถ้าเราเล่นอย่างนี้นะครับ เราแบบ ดูข้างหลังด้วย ถ้าไปตรงนี้ได้น่าจะสบายกว่าอยู่ตรงนี้เยอะเลย เฮ้ย โอเคสวย snapshot ซ้ายแล้วก็ขวา แล้วเราก็ไปแทนที่เขา เราก็เพื่อยิงตีฝั่งนู้น เป็นความคิดที่ดีนะเนี่ย เอ้ย แต่ว่าโล่งฮะ แต่ว่าได้อยู่ ได้อยู่ ได้อยู่ โอ้โห เต็มเลยวะ เต็มเลยทุกคน ซ้ายหนึ่ง ขวาหนึ่ง หลังก้อนหินหนึ่ง อ่า ต้องมาเล่นมุมนี้ เฮ้ย ไม่ได้ มุมไหนได้เนี่ย <laughs> ถ้าวงบีบไปโน่นนี่ซวยเราเลยนะ sniper ไม่ได้แผงฤทธิ์เลย อืม จะออกไงดีเนี่ย ไม่บ้าเอ้ย งานหยาบทีเนี้ยวงอยู่ที่เขา วงอยู่กับเขา งานหยาบจัดจัด โอ้ยหนึ่งตี้เลยนะ ถ้าขึ้นตรงนี้เราเปิดน็อกเขาได้ก่อน เฮ้ย อุ๊ยพลาด พลาดแล้ว เหลือคนเดียว เจอแล้ว เจอแล้วหนึ่งคนอยู่ หลังก้อนหิน โอ้โหวงเจ็บมาก ต้องวัดแล้วแหละ อือหือสองคนน่ะ ดึงกันเสร็จพอดีอ่ะ โอ้ถ้าคนเดียวคิมชนะนะ แต่ว่าเขาสองคน พลาดเฮ เกือบไป เกือบชนะ <laughs> กินไก่ได้อย่างสวยอ่ะ แต่ว่าวงไม่ได้อยู่ที่เราไง ถ้าวงที่เราได้กินไก่แล้ว